สายเปย์ไอเป็นตั้งสายใจ อยากได้อันใดสิจัดให้ทันทีบ่มีกะขอพอบ่มีกะขอแม่คันว่าเพื่อฮักแค่ขอแม่บ่มี
Sorry ass DJ.
เควิน Channel ภูมิใจเสนอ
อ้าวนัทเป็นยังไงบ้างสบายดี
ก็สบายดีครับ
แล้วกำลังทำอะไรอยู่นะนัท เห็นยุ่งเชียว หน้าเคร่งเครียดเลยนะนี่
ผมกำลังค้นหาที่เรียนทำธุรกิจคาร์แคร์อยู่ครับ เพราะตอนนี้ผมมีทุนอยู่ก้อนหนึ่งแต่ไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนดีอยากปรึกษาหาที่ปรึกษาครับ
เยี่ยมเลยนะ ป่ารู้จักอยู่ที่หนึ่งซึ่งที่นี่นะ เป็นที่ที่สามารถที่จะเรียนได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นพวกคอร์สเรียนต่างๆนะอุปกรณ์น้ำยาเครื่องมือรวมถึงงานระบบท่อที่สำคัญนะเมื่อเขาสอนเราเสร็จเขาจะมีที่ปรึกษาในการเข้าไปดูแลเราเข้าไปจัดการให้เราที่สำคัญถ้าเกิดเราทำงานยากเขาก็จะมี consult เนี่ยเข้าไปติดตามหลังการขายซึ่งที่นี่ดีมากเลยเขาชื่อว่า DalleeAcademy ลองไปที่นี่ดูนะ
เยี่ยมเลยครับป๋าแล้วงี้ผมต้องทำไงบ้างครับ
ง่ายๆนัดแค่นัดสมัครผ่านระบบออนไลน์นะ ก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนได้แล้วที่สำคัญที่สุดเขามีการสอนถึง188รุ่นแล้วนะรุ่นนี้ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยคือรุ่นที่189ที่สำคัญนะครับเมื่อเราเรียนเสร็จนะก็จะมีโค้ชตามพื้นที่ต่างๆเข้าไปสอนเราไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโค้ชวินัย โค้ชอันดาลี โค้ช ยูซุปรวมไปถึงในส่วนของฝ่ายการตลาดของเขา ซึ่งมีผู้นำที่ดีอย่างผู้อำนวยการสถาบันอาจารย์อนันต์ยาชรัตน์คอยดูแลเราอย่างต่อเนื่อง ซึ่งข้อนี้บอกได้เลยว่ามันสุดยอดมากๆนะ
อาจจะมองไม่เห็นภาพครับ เดี๋ยวป่าเล่าเห็นภาพก็แล้วกันนะครับ ที่นี่นะเขาเอาใจใส่ผู้สัมมนาทุกๆคนที่พาเข้าเรียน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องเรียนที่สะอาดสะอ้าน แล้วก็ความเป็นระเบียบการจัดวางต่างๆ รวมถึงในส่วนของคอร์สเรียนที่จัดเตรียมมาให้เห็นไหม ทุกคนสนใจที่จะตั้งใจเรียนกันหมดเลย ที่สำคัญที่สุดมีวิทยากรมากความสามารถคอยให้ความรู้ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วที่สำคัญนะ สถาบันเขาอะ สุดยอดมากๆ พนักงานต้อนรับก็หน้าตาดี นะครับ อุปกรณ์เยอะแยะมากมายเห็นไหม นี่ที่เขาให้ความสำคัญนะครับผมมาเรียนที่นี่นะ ส่วนใหญ่ลูกค้ากลับไปนะ รับแต่รถประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นรถเบนซ์เอย BM เอยโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ที่สำคัญเวลามาเรียนนะก็จะมีโค้ชสอนตั้งแต่ต้นเลย การรับรถทำยังไงทำแบบไหน นี่นะ แล้วก็ในส่วนของวิธีการทำงานต่างๆ เขาก็จะบอกทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการล้างห้องเครื่อง การทำความสะอาดห้องเครื่อง หรือแม้กระทั่งการฟื้นฟูของสีรถต่างๆ เขาจะสอนทั้งหมดทุกขั้นตอนทุกกระเบียดนิ้ว เห็นไหมทุกคนเนี่ยตั้งใจเรียนกันหมดเลยนะ นี่แล้วที่สำคัญนะ เวลาสมมุติภาคปฏิบัตินะ นี่โค้ชลงมือสอนเองให้เห็นเลย ว่าทำอย่างนี้นะ จุดนี้นะ นี่การฉีดโฟมเป็นยังไงอะไรยังไง โอ้โห และมันที่มากกว่านั้นนะ เขาใส่ใจทุกคนเหมือนกับเพื่อน ไม่ได้คิดว่าเป็นลูกค้าเลย ให้ความสำคัญทุกๆคนเท่าๆกันเลย ที่สำคัญนะ ในส่วนของการสอนเนี่ยเขาเนี่ยใส่ใจตั้งแต่ 1 2 3 ตั้งแต่คนที่ไม่เคยเป็น ก็จะสามารถมาเรียนที่นี่ก็เป็นงานได้ และงานออกมาอย่างมืออาชีพเลย นี่เห็นไหมทุกคนตั้งใจเรียนมากๆโค้ชก็ตั้งใจอธิบาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องมือ car spa เครื่อง steamer นี่มีทั้งหมดเลย ทันสมัยมากมายทุกๆเครื่อง พร้อมสรรพสำหรับคุณ คือพูดง่ายๆว่ามาที่เดียวจบครบทุกอย่าง นี่เครื่อง steamer เนี่ยมันดีมากๆเลยนะนัทมันสามารถฆ่าเชื้อก็ได้ สามารถทำความสะอาดก็ได้ สามารถล้างรถได้เป็นคันๆก็สามารถทำได้เลยนะนัท นี่ที่สำคัญที่สุดนะ เครื่องมือตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับพระเอกเลย ในส่วนของเครื่องมือขัดเราก็มี car detailing เนี่ยเรามีให้นักเรียนเนี่ยลองเรียนทุกๆอย่างเลย คุณไม่ต้องเอาอะไรมาเลย คุณมาแต่ตัวพร้อมกับใจที่อยากมาเรียน ที่สำคัญนะ เขาจะบอกในส่วนของโครงสร้างต่างๆ ห้องต่างๆที่จะทำเนี่ยต้องทำแบบไหน ความสว่างเป็นยังไง ขนาดห้องเท่าไหร่ ติดป้ายแบบไหน ติดป้ายอย่างไร เขาใส่ใจทุกขั้นตอนจริงๆ จนกว่านักเรียนเนี่ยจะเป็น ไปช่วยดูแลไปดูหน้างานนู่นนี่นั่นให้ทั้งหมดเลยนะนี่หลังจากนั้นเนี่ยนะก็มีใบประกาศรับใบประกาศเพื่อที่จะยืนยันว่าคุณจบการเรียนจาก สถาบันบริหารธุรกิจคาร์แคร์ในหลักสูตรการบริหารจัดการคาร์แคร์สู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนในแต่ละรุ่นในแต่ละรุ่นเลยซึ่งรุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่190แล้วนัดไปเรียนได้เลยนะพูดง่ายๆว่าป๋าเล่ามาจนเมื่อยปากแล้วนี่เห็นกันไหมนี่พนักงานเอ่ยอะไรเอ่ยนักเรียนที่ไปเรียนเนี่ยเขาก็มีความประทับใจในการที่เขาเนี่ยได้มาเรียนที่นี่ประทับใจแล้วกลับไปเนี่ยก็จะไปเปิด ให้มันยิ่งใหญ่สมกับที่ได้มาเรียนที่นี่นั่นเองหลังจากนั้นก็จะมีการถ่ายทำเนียบรุ่นเพื่อเก็บไว้นี่เห็นไหมล่ะนี่เห็นไหมทุกคนถือเกียรติบัตรแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสถ้ายังไงเราอย่ารอช้านะ ไปกันเลยดีกว่านะ ป๋าเล่าจบแล้วล่ะ
โอ้โหพี่นัทโคตรดีอ่ะ
ป่าครับแล้วผมต้องทำไงบ้างครับ
ได้นัดงั้นเดี๋ยวป๋าพาไปเลยเพราะเดี๋ยวที่นั่งเต็มไปกัน ครับสวัสดีครับ โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับละครสอนความรู้นะครับ by เควินสายเปย์นะครับหรือว่าโค้ชเควินนั่นเองเป็นยังไงบ้างครับผมกับละครนะครับ ที่ให้มาให้ความรู้กับในส่วนของการทำคาร์แคร์ทำที่ไหน นะครับและจะประสบความสำเร็จทำอย่างไรมีที่ปรึกษาแบบไหนถึงจะประสบความสำเร็จในละครก็ได้บอกกันไปหมดแล้วนะครับถ้ายังไงนะครับผมอย่าลืมนะครับตามใน EP หน้านะครับว่าผมนะครับเควินสายเปย์เนี่ยนะครับในช่องเควิน Channel เนี่ยนะครับจะมีอะไรมาให้กับในส่วนของ FC ทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกันอยู่นะครับยังไงนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่เคด้วยแล้วกันยังไงติดตาม EP หน้านะครับว่าผมเนี่ยนะครับจะมีในส่วนของตัวละครอะไร มาให้ชมกันบ้างนะครับวันนี้ต้องจากลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
สายเปย์ไอเป็นตั้งสายใจ อยากได้อันใดสิจัดให้ทันทีบ่มีกะขอพ่อบ่มีกะขอแม่คันว่าเพื่อฮักแท้ขอแม่บ่มีเปย์สายเป็นตั้งสายใจ อยากได้อันใดสิจัดให้ทันที
อย่าลืม กดไลค์
บ่มีกะขอ
กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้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 ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับเควินด้วยครับขอบคุณครับ